สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการสั่งงานด้วยเสียง โดยตรงจาก YouTube นะครับ ปกติทีวีสมาร์ททีวีของ Samsung นะครับ มันจะสามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่านตัว Assistant นะครับ หรือว่า Bixby หรือว่า Alexa ได้นะครับ แต่วันนี้ ผมจะมาแนะนำโดยตรงนะครับจาก YouTube นะครับ อันนี้คือผมเล่นแล้วการสั่งงานด้วย YouTube อ่ะมันจะใช้งานได้ง่ายและเร็วกว่านะครับ เร็วกว่าพวก Assistant บางที Assistant มันมีการจำกัดการสั่งงานนะครับ ก็เลยจะไม่แนะนำการสั่งงานผ่าน YouTube เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ลูกค้าก็จะมีรีโมทแบบนี้แถมไปให้นะครับ ก็คือเป็นรีโมทตัวสั่งงานด้วยเสียง นะครับ มันจะมีปุ่มไมค์เห็นไหมครับ ด้านบนสุดนะครับ ให้รู้จัก ปุ่มรีโมทก่อนนะครับ แล้วก็ตัวเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ มันจะสามารถกดที่ตรง cursor ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ปุ่มย้อนก็อยู่ตรงใกล้ๆนะครับ ปุ่ม home นะครับ ลูกค้ารู้แค่นี้ก็ การใช้งานสั่งงานก็ง่ายนะครับ ก็เข้าตัวแอปนะครับ กด home นะครับ มันจะมีตัวแอป YouTube นะครับ จะมีตัวแอป YouTube แล้วเราก็เข้าไปในแอป YouTube เลยครับ เลื่อนมาในแอป YouTube เลย นะครับ แล้วกดโอเคเข้าไป ก็จะเป็นแบบนี้ ให้ลูกค้านะครับ ใช้ปุ่มเลื่อนขึ้นคำว่าค้นหานะครับ แล้วเลื่อนไปที่ตรงตรงไมค์ อันนี้ผมจะบอกก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่า หน้าหน้าการสั่งงานตัวนี้มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ให้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ การเปลี่ยนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษลูกค้าต้องไปที่ คำว่ามันจะมีลูกโลกอยู่นะครับ มุมขวาสุด นะครับเรากดที่ลูกโลกก่อนนะครับ มันจะให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเห็นไหมครับ ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยหรืออังกฤษได้ ถ้าเป็นอังกฤษอย่างนี้ก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ พอเราคนไทยเรา สั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเรามาที่ภาษาไทยเลยครับ อ่า เสร็จแล้วก็ให้ลูกค้านะครับ เลื่อนมาที่ตรงคำว่าไมค์นะครับ โลโก้ไมค์นะครับ แล้วกดโอเคเข้าไป กดโอเคตรงกลางที่รีโมทเลยครับ มันจะขึ้นสีแดงแบบนี้เห็นไหมครับ ก็ให้ลูกค้า กด ปุ่มไมค์อ่าถ้ามันสมมติมันหลุดไปแบบนี้ ก็ทำใหม่นะครับ ก็โอเคใหม่ โอเคที่ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ให้ขึ้นเป็นตัวแดงนะครับ แล้วก็ กดปุ่ม ไมค์นะครับ ไมค์ที่ตัวรีโมท นะครับ แล้วก็พูดนะครับ เอาใหม่นะครับ มันหลุดไปแล้ว กดโอเคเข้าไป ขึ้นสีแดง กดไมค์ที่รีโมท ดูบอลพรีเมียร์ลีกย้อนหลัง เห็นไหมครับ มันจะง่ายมากนะครับ แล้วมันจะสะดวกในการใช้งาน กับการสั่งงานนะครับ ก็เลยไม่แนะนำตรงนี้โดยตรงเลยนะครับ Assistant สามารถสั่งงานได้เหมือนกัน แต่ผมว่าตัวนี้สะดวกกว่าที่ผมเคยเล่นมานะครับ อ่า เอาใหม่นะครับ ลูกค้าก็เลื่อนนะครับ เลื่อน เลื่อน เลื่อนซ้ายไปใหม่ สั่งใหม่ก็ได้นะครับ ค้นหานะครับ แล้วมาที่ตรงใหม่ นี่นะครับ กดโอเคเข้าไป แล้วก็กดไมค์ค้างนะครับ ดูละครย้อนหลังช่องสาม เห็นไหมครับ มันกำลังค้นหาก็ง่ายนะครับ การสั่งงานก็มีหลายวิธีนะครับ ก็มีทั้ง Assistant อะไรแต่ผมลองเล่น Assistant แล้วมันจำกัดการสั่งงานนะครับ แล้วก็มันช้าด้วยนะครับ ก็เลยแนะนำลูกค้าสั่งงานแบบนี้เลย มันจะง่ายกว่า มันจะสนุกกว่า มันก็เพลินในการใช้งานสมาร์ท TV ด้วยนะครับ ก็แนะนำลูกค้าใช้งานแบบนี้ง่ายกว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าสั่งงานไม่ได้ เราต้องแก้ยังไงนะครับ รีโมทของ Samsung มันจะเป็นรีโมทบลูทูธนะครับ ถ้าสมมุติสั่งงานไม่ได้ลูกค้าลองลองกดเชื่อมรีโมทนะครับ ผมมีวิธีการเชื่อมอยู่นะครับ ถ้าสมมติสั่งงานไม่ได้ ไม่ได้ยินเสียงเรา มันจะมีสองกรณีก็คือรีโมทหลุดแล้วก็อินเทอร์เน็ตช้าหรือว่าอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้นะครับ มันจะมีสอง สองกรณีนี้ที่สั่งงานไม่ได้นะครับ แต่ถ้ากรณีอื่น ลูกค้าเจอกรณีอื่นๆก็ลองลองสอบถามผมมาได้นะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร ผมจะได้ลองหาวิธีแก้ไขให้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ลูกค้า ก็ถ้ามีประโยชน์ก็ให้ลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม